กลับสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อทุกคนทุกคน สุหมองสุบอนที่ติดตามรับชมส่องสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะอ้าทางแดงต้อง กก ก็สวัสดี เอฟ ซี อยู่นอกและอยู่ในประเทศหรือว่าอยู่ ต่างประเทศ แม่ป้าน้าอาทุกทุกคน ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปสาวบัวไลเนาะพี่น้องเนาะ พบพ้อกันคือเก่าพี่น้องกับส่องสาวบัวไล เข้าป่าเข้าดงอีกแล้วพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากิน มันนี้ครับไปกับแม่มี่ได้มันนี่ อ้าพี่น้องนั่นนั่น นี่พี่น้องเอากอเดียวได้นี่ แม่มี่เอากอเดียว หาหน่อไม้ยามแลงพี่น้องมาลุ้นกันว่าสิได้หลายหรือบ่สิได้พอแกง สิได้ซ้ำได้ปะพี่น้องลุ้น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  อืม
ฮะกระปุง
เออแหนงมันพี่น้องบ่ใหญ่แหนงมัน แหนงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย เอามาเลย
นี่จะมีฮะกระปุงมา
อืม อืมหน่อไม้ออกเลยพี่น้องเอ้ย หาหน่อไม้ยามแลง นี่ นี่ได้เลยดิพี่น้องเอ้ย ตัวหลุมนะ แหนงหน่อย ทงยังทงเกลือบ่ทงยัง
จะปุงนะนะฮะ
อืม
เมื่อจะ สูงจะตก
อ่าพี่น้องได้อีกแล้วพี่น้อง อืมเหมือนเขาจะบ่หาเขาจะอยากแต่บ่ผิด
เป็นไง
อืมพี่น้องได้บ่ใหญ่นี่
เนาะ
ตัวนั้นน้อยก็มีพี่น้องโอ้ยทำไมต้องมาหาอีก จงไว้จงไว้ให้เขาหรือว่าจงไว้ให้เขายังบ่ฮู้เด้อพี่น้องเอ้ย
มันใหญ่
เนื้อโตดน้อยพี่น้องเขาจงไว้เขาป้าไว้มันใหญ่ ให้เขาเจ้ากินนำ เฮ้ยพี่น้องพี่น้องไม่มีเห็นหน่อไม้ว่าซั่น ใช่
เนาะเนาะเนาะ
ยอดมันพี่น้อง อุ้ยบ่ได้อ้าพี่น้องบ่บ่บ่ยอดมัน ป้าพี่น้อง เห็นยอดยอดถู พี่น้องเห็นบ่ ยอดหน่อไม้อันนี้นะ ปลูอยู่ เจ้าบ่ได้หา โอ้ พี่น้องเอ้ย บ่ได้หาชาวบ่ได้ก็บ่ได้หาจักเถื่อเนาะหวยเฮาก็บ่ได้หาเนาะ
อืมบ่ได้หา
บ่ลงหาจักเถื่อหวยเฮาก็ดิ อืม โอ้ยพี่น้อง ได้หลายเติบเลยพี่น้องเอ้ย
มันก็พาชกครับโป
อือ หาสองสามก้อนหนึ่ง ผู้แม่มี่ขึ้นขึ้นเอาหน่อไม้พี่น้องเอ้ย แม่มี่ขึ้นเอาหน่อไม้พี่น้อง แหนงหน่อไม้ นี่หลายเติบพี่น้องเอ้ยนี่ทางในเห็นอยู่ ว้าวพี่น้อง หน่อไม้ออกออกพัดแต่นั่นบ่เคยบ่ได้หาจักเถื่อ ยามแลงซะบ่ได้ก็บ่เคยมาหาจักเถื่อ บ่ฮู้ว่าหน่อไม้ออกพี่น้องเอ้ย มีแต่แหนงผู้ดีแกงผู้ดีแซ่พี่น้องเอ้ย สิได้แกงตอน ตอนนั้นเที่ยงนี่แหละ พอมื้อนี้เฮามา ตัดไม้ ในลายเตอพี่น้องนะแม่มีค่ะ ทางหลุมก็มีเจ้าค่ะ บ่ได้ส่องเบิ่งซ้ำทางหลุม เพิ่นขึ้นไปเพิ่นได้พี่น้องเอ้ย นั่นดิ เออแหนงตัวใหญ่ก็มีเนาะนะต่อไปนะ ขึ้นเอาได้บักลายเต๋อพี่น้องนะ ในมือเพิ่นได้เต็มกำเลย หน่อไม้นะ โอ้ยเฮาบ่ได้หาซ้ำพ่อเขาเจ้าว่าหาหน่อไม้แล้วได้อีซะ ป้าพี่น้อง ยังยังอีกบ่ ถ้าได้แหนงตัวหนอออกมา ในบังมือ นะมาโลด
น้อย
เต็มกำ ผู้พี่น้องเอ้ย กอเดียว
นั่นเนาะ นั่น
อือนี่นะ ทีนี้ก็มีพี่น้อง ปู้ ม่วนม่วนม่วน น้องม่วนม่วนนี่แหงหน่อไม้นี่ นี่ อืมจงเขาเจ้าบ่หาเนาะ เจ้าว่าในหลุมนี่เจ้าว่ามีแล้ว หวยตัวนี้นะ ตะกี้นะมาหาหน่อไม้พี่น้องน้ำเต็มไห้เต็มมัน น้ำเต็มหวยตะกี้นะ หากบหาเขียดหาเลาะแถวนี้แล้วนี่ หาเขียดก็พอเจอ อ้ากกยางกกนี่นะเขาเจ้าคุณหลีคักเนี่ย เจ้าว่ามันอยู่อยู่เทิงโคตรบ่เจ้า มันมีก้อนไม้บ่ อืม หาหน่อไม้ยามแล้งพี่น้อง มากันเนี่ยมีสองคน ฮะ มีกำลังเอาเอาแหนงหน่อไม้เลยพี่น้องแต่ว่าแหนงหน่อไม้เลยอยู่ข้างในผู้ นี่ เห็นบ่พี่น้องสีเหลืองๆนะ นี่ เดี๋ยวได้แล้วพี่น้อง คือว่าน้ำใหม่นี่ก็ออก พอได้แกงพี่น้อง แมงสามีพอดีแสบ พี่น้องน้ำใหม่ใหญ่ พี่น้อง ป้าจนขาว่า ขึ้นเหี่ยว อือ ยาวเลย เห็นบ่พี่น้อง ขนาดนะ แก่โพด จนหอม จนได้กลิ่นหน่อไม้ โอ้ ป้า แพ้บ้างฮะ หูพี่น้อง อืม
เหี่ยว
หน่อไม้เหี่ยว
เหี่ยว
จนขึ้นเหี่ยวยอดเล่น
เดี๋ยวบุญหาเขาจะเป็นหา
โอ้ พี่น้อง ยาวซะ ม่วนม่วนพี่น้อง อืม ป้าพี่น้องเฮาได้พอ จะแกงแล้วได้พี่น้องเอ้ย โอ้ เฮาอยากได้พอแกงเลยเด้อพี่น้องจ๋า มาเด้อพี่น้องคันว่าอยากกินแกงหน่อไม้หมดจองมาเลยเด้อ พี่น้อง เห็นแมงอี
จับเอาตัวมาได้เนี่ย
จะเอาได้บ่ น้องเห็นบ่ สิจับเอาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง ไม่มีไหวจับเอา เรียบร้อย จับได้เสยพี่น้อง ได้เสย
มิดตีน
พี่น้อง ขึ้นมาพอไม่เห็นโตดเลย นี่ นี่ค่ะยืนลุ่มพี่ ไม่มีเพิ่นกำลังเอา โตดเลย กำลังสับ นี่ เห็นแหนงแหนงหน่อไม้พี่น้อง หมุนกับพี่น้องเอ้ย หมุนเอาแหนงหน่อไม้กับพี่น้อง ได้แหนงหนึ่งพี่น้องเอ้ยหมุน หมุนเมื่อกี้นี่ นี่ได้หน่อไม้เดี๋ยวพี่น้องเอ้ย ได้อีกแหนงหนึ่ง พี่น้อง เราก็ได้หลายเติบได้พี่น้องเอ้ยพอแกงอยู่พอแกงหน่อย หาทางกอจังมีบ่มี จะไปให้แม่เสี่ยว แกงกับพี่น้อง ก็นี่มีหรือบ่ มึงมีแต่สิมีหน่อไม้ ก็หน่อไม้เขียวเขียว เขียวไปแต่สิมีหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยชีวิตบ้านเฮา พอสิได้ แต่ละอย่าง เอาหน่อไม้แกงก่อน ให้ไม่เสียว แกงว่าซะ จะสิพอแกงหรือบ่ แดดแต่ๆพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ก็แดดแดดแต่ว่าหนาว รถไถเฮา สิเอาไปให้แม่เสี่ยวแกงพี่น้องเอ้ย อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวไลหน่อยเด้อ เนี่ยติดข่าวเฮานะ ตั้ง
มันมีบ่พอดอก
จาก โอ้ลาถ่าย พอเจอมือเฮือนเออมาบังควาย
ครับเจ้านะ
อย่ามามีให้บังควายแล้ว ให้แหนงก็มี
กูจักกูก็ให้มันเอาผักคะมาแล้ว
บอกให้ลอยโอ้ย ไปตัดสิมีแท้ ตัดสิมีหยาดแท้ เขียวยงยง เห็นแต่แนงมันขาวน่ะสีดับสาบอยู่ ไม่ในโต๊ะนี่ก็บริยังพี่น้อง ไปพี่น้องเมื่อก่อนพี่น้อง ไปเที่ยงแล้วก่อน อย่าลืมเด้อพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
แล้วก็บอกกินมัน มันขุดมันคน
จะมาหลักคุณมันไม่เสียว คลิปหน้าพอกันไว้เนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแห้งมาทุกคนทุกคนเด้อสบายดี